ทุกคนจะชอบอธิษฐานกันอยู่แล้วใช่ไหม แต่ความเชื่อของเราคือ การอธิษฐานจะต้องไปอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูป หรือไม่ก็ ในโบสถ์หรือในที่ศักดิ์สิทธิ์ในที่ที่เราเคารพถูกต้องไหม แต่พอเราได้ไปฝึกเรื่องนี้ แล้วเรียนรู้ มันไม่ใช่แค่นั้นเว้ย แต่มันคือ ทุกคำพูดของเราที่เราพูดกับตัวเอง ที่เราบอกกับตัวเองในทุกวันทุกวันทุกวันแม้กระทั่งความคิด ก็คือคำอธิษฐาน ของเรา แล้วคิดดูดิ วันหนึ่งมนุษย์เรามันมี ความคิดอยู่ หกหมื่นสามพัน ความคิดต่อวัน มันคิดเรื่องอะไรบ้างวะเนี่ย มีทั้งบวก มีทั้งลบ เดี๋ยวบวก เดี๋ยวลบ สุดท้าย อะไรอะที่เราอธิษฐานจิตออกไป และทุกคำอธิษฐานคือคำอวยพรที่เราได้รับกลับมา กลับมาสำรวจตัวเองด่วนเลย คิดอะไรกับตัวเอง และชอบอวยพรอะไรกับตัวเอง ไม่อยากจะพูดถึงเลย ฝากเอาไว้คิด แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะ